สวัสดีครับเพื่อนๆชาวตะหลิวทองทุกท่านครับ ตอนนี้เข้าสู่ patch สิบสี่จุดสี่ อย่างเต็มตัวแล้วนะครับ ก็มีหลาย comp ที่ถูก buff มาบาง comp ก็ถูก nerf ลงไปนะครับ แต่เมื่อไม่กี่วันมานี้ครับ มันมีกระแสโผล่ขึ้นมาในโซเชียลมีเดียเต็มไปหมดเลย และผมเชื่อว่าทุกท่านก็น่าจะเห็นผ่านตากันมาบ้างนั่นก็คือ comp ลับครับหาไปไหนก็เจอครับ comp ลับ comp ลับ content creator influencer ออกมาทำคลิปทำไกด์ก็เต็มไปหมด comp ลับ บางท่านก็แบบมาถึงก็แปะรูปบอร์ดมาก่อนเลยหนึ่งรูปปึ้ง บอก comp ลับโคตรเก่งวางตัวแบบนี้ใส่ของแค่นี้เก่งเลย ไม่มีคำอธิบายอะไรต่อ เข้าใจได้ว่าอาจจะมีเวลาไม่เพียงพอครับแต่ว่าช่วงที่ผมว่างเนี่ยวันนี้ก็เลยมาทำคลิปซะหน่อยครับเผื่อบางท่านที่ยังไม่รู้หรือยังไม่เข้าใจธรรมชาติของ comp นี้ยังไม่ทราบถึงหลักการในการเล่นว่ามันต้องเล่นยังไง เราจะมาเจาะลึกกันในคลิปนี้ครับแต่ว่าก่อนอื่นครับเหล่าท่านท่านที่ดูคลิปนี้อยู่กว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของพวกคุณครับยังไม่ได้กด sub ช่องนี้เลยยังไงผมรบกวนเวลาสักสามวินาทีในการกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องผมหน่อยนะครับกดฟรีไม่เสียเงินครับผมแต่ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาครับขอให้ Credit คนที่ทำให้ comp นี้เป็นที่แพร่หลายก่อนนะครับนั่นก็คือ user Reddit ไนน์ ทเวล key นะครับหรือว่า PonXWX Challenger Serve เอ ครับที่สแปม comp นี้จนขึ้น challenge เลยแล้วก็ทำไกด์ลงในคอมมู Reddit ครับจนทำให้ comp นี้เป็นที่รู้จักในฐานะ comp ลับหรือ Sleeper Comp ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่มีใครเล่นเลยครับมีพี่แกเล่นคนเดียวจนขึ้น challenge ก็เลยเกิดเป็นกระแสขึ้นมาแล้วก็ลามมาถึงบ้านเราครับผมมาครับ comp ลับที่ว่านี่คือ Bastion Morgana reroll ครับผมคอง comp นี้คือหนึ่งบาท reroll นะครับหรือว่าทางเทคนิคเรียกว่าเลเวลห้า slow roll ครับไม่ใช่ hyper roll นะฮะเราจะเก็บเงินถึงห้าสิบบาท และหลังจากนั้นเราจะ roll จากเงินส่วนเกินที่เลเวลห้าเพื่อที่จะ roll หา unit หลักของ comp นี้ซึ่งนั่นก็คือมอร์กาน่าป๊อปปี้แล้วก็แจ็ค roll ให้สามตัวนี้สามดาวแต่ว่าถ้าคุณไม่สามารถทำแจ็คสามดาวได้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าป๊อปปี้กับมอร์กาน่าครับจำเป็นที่จะต้องสามดาวครับผมส่วนไอเทมที่ต้องใช้เริ่มจากมอร์กาน่าก่อนครับ core item คือ Blue Buff นะครับต้องมีขาดไม่ได้จริงแล้วก็ตามมาด้วย Gunblade ครับเพื่อที่จะทำ sustain ให้กับทีมส่วนชิ้นที่สามของมอร์กาน่าสามารถใส่ได้ตามสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของตราบัชชันลาบาดอนโมเรโลหรือว่า Red Buff ก็ได้เหมือนกันครับแต่ผมแนะนำนะครับว่าในช่วงต้นเกมถึงกลางเกมครับเราสามารถที่จะใส่โมเรโลหรือ Red Buff เป็นชิ้นที่สามไปก่อนได้แล้วในช่วงท้ายเกมครับเราค่อยถอดชิ้นนี้ไปใส่ตัวอื่นแล้วก็สลับไปใส่ลาบาดอนหรือว่าตาบัชชันถ้ามีนะครับแล้วทำไมถึงต้องเป็นตราบัชชันเพราะว่าตาบัชชันทำให้มอร์กาน่าถึกขึ้นและยังช่วยเพิ่มพลังเวทให้กับมอร์กาน่าจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเกราะและการเวทที่เขามีโดย stat ตรงนี้มันสามารถทำหน้าที่แทนลาบาดอนได้เลยครับแล้วก็มีไอเทมอีกชิ้นหนึ่งครับที่ถ้ามีก็เก่งเหมือนกันนั่นคือ Blighting Jewel ครับแต่ว่าชิ้นนี้น่าจะหายากไปสักนิดนึงครับเพราะว่าก็ต้องพึ่งดวงเหมือนกันแต่ถ้าได้มาก็เก่งพอๆกับตราบัชชันครับส่วนไอเทมของตัว core ตัวของ comp นี้ซึ่งนั่นก็คือป๊อปปี้นะครับไอเทมชิ้นแรกที่ผมคิดว่าควรจะมีคือ Warmog ส่วนชิ้นถัดไปถ้ามี Bramble Vest ก็ดีครับหรือว่าถ้าไอเทมไม่เป็นใจก็ทำพวก Steadfast Heart Ionic Spark Sunfire หรือ Protector Vows ตามสถานการณ์ได้ครับผมมาถึงวิธีการวาง position ครับ key หลักของ comp นี่คือการเอาป๊อปปี้ไปวางให้เข้าระยะ carry ฝั่งตรงข้ามนะครับวางตัวเหมือนเซตเลยครับ skill ระยะเดียวกันเพราะว่าป๊อปปี้จะทำการปาโล่ใส่ unit ที่อยู่ไกลที่สุดในระยะสี่ช่องครับนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ และถ้าคุณดวงดีครับป๊อปปี้คุณสามารถปาโล่สองที carry ฝั่งตรงข้ามตายได้เลยแล้วถ้าไม่ตายยังมีมอร์กาน่าครับที่ สามารถที่จะช่วยปิดงานให้ได้ด้วยดังนั้นสำคัญมากครับป๊อปปี้วางให้เข้าระยะ carry นะครับแล้ววางมอร์กาน่าฝั่งเดียวกันให้มอร์กาน่าช่วยปิดงานครับต่อมาในส่วน ซี ซี เสริมของทีมครับสี่ Bastion ช่วงเลเวลหกถึงแปดครับเราจะใช้กาลิโอคู่กับเซโจนี่ครับเพราะว่าในบางล็อบบี้ครับมันจะมีคนที่ติดตามเพจ Golden Spatula Thailand อยู่เขาเพิ่งลงโพสต์ไปวิธีการหลบ stun ของเซโจนี่ครับวันนี้เรามีนวัตกรรมมานำเสนอครับนั่นคือคู่หูกาลิโอเซโจนี่ครับวางโคตรง่ายครับวางเซโจนี่ที่เดิมเลยครับไม่ต้องไปกลัวโดนเขาดักนะครับตอนเริ่มเกมครับเซโจนี่จะเดินขึ้นมา stun ช่องนี้ครับแล้วมันจะเปิดช่องให้กาลิโอครับสามารถที่จะเดินนะทะลุเข้าไป stun ตัว carry ที่อยู่แผงหลังของอีกฝั่งหนึ่งได้ครับและนี่คือหนึ่งสาเหตุที่เราต้องใส่ Gunblade ให้มอร์กาน่าครับเพื่อที่กาลิโอจะได้มีเลือดเพียงพอที่จะเดินเข้าไป stun แผงหลังอย่างน้อยสักทีสองทีและถ้าคุณโชคดีกาลิโอคุณจะอาจจะ stun ได้ถึงสามรอบเลยมาถึงวิธีการเล่นคร่าวๆนะครับ comp นี้ช่วงต้นเกมสามราวแรกแนะนำว่าปล่อยแพ้ไปเลยครับเพื่อที่จะลงไปหยิบ tear มาเตรียมทำ blue buff ให้กับมอร์กาน่าครับและหลังจากนั้นถ้าบอร์ดคุณแข็งก็สามารถที่จะ slam item เพื่อ save เลือดหรือจะปล่อยแพ้ต่อเพื่อเก็บเงินก็ได้เหมือนกันเพราะว่าเราต้องเก็บเงินให้ได้ห้าสิบทองให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะได้เริ่ม roll หาป๊อปปี้มอร์กาน่าและแจ็คส์ครับและหลังจากที่ได้ตัว core สามดาวมาแล้วคุณก็ขยับขึ้นเวลไปเรื่อยๆได้เลยครับโดย comp นี้เราจะเล่นสี่ Bastion เป็นหลักตั้งแต่เลเวลหกเลยครับแล้วค่อยเติมไดนาโมเข้าไปเรื่อยๆตามเลเวลแล้วพอถึงเลเวลเก้าเราสามารถเลือกสลับสับเปลี่ยนตามสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นสี่ Bastion สี่ไดนาโมสอง Cyber Boss หรือจะเป็นหก Bastion สามไดนาโมหรือจะคุณมีตา Bastion หรือตาไดนาโมคุณก็สามารถเล่นหก Bastion สี่ไดนาโมได้เลยครับส่วนในเรื่องของ Augment แนะนำว่า Augment แรกถ้าไม่ได้ตา Bastion จริงๆก็ควรเลือกเป็น Augment Econ ครับเพราะว่าเราต้องใช้เงิน roll ในช่วงต้นเกมค่อนข้างจะเยอะแต่ก็มีพวก Augment เฉพาะทางบางอย่างที่น่าหยิบเหมือนกันอย่างเช่น Cooking Pot ที่จะให้กระทะเรามาทำเป็นตา Bastion ได้หรือว่าจะเป็น Investment Strategy ที่ทำให้บอร์ดของเราสามารถสเกลพลังชีวิตได้หรือว่าจะเป็น No Scout No Pivot ที่เหมาะมากๆกับ comp หนึ่งบาทดีโรครับส่วน Augment ถัดไปถ้าเป็นไอเทมได้ก็จะดีครับเพราะว่า comp นี้ใช้ไอเทมเยอะเหมือนกันแต่ถ้าไม่ได้ก็สามารถใช้เป็นพวก Augment Combat ได้ครับจบแล้วครับสำหรับการเจาะลึก comp ลับในวันนี้ครับผมก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับข้อมูลใหม่ๆเพิ่มไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับและสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันด้วยและถ้าหากมีข้อติชมอะไรหรือมีข้อมูลอะไรที่อยากจะเสริมก็สามารถพิมพ์ลงมาในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยครับผมแต่สำหรับวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีไม่มีหนี้สวัสดีครับ